แล้วครับวันนี้หมายไหนเดี๋ยวรู้ครับไปอีกแล้วเสียแดงไปอีกแล้ว กว่าจะออกได้ครับรอบไป8-9 โมงช่วยเหลือเพื่อนครับเพื่อนเครื่องไม่ติดอยู่ระบบไฟมีปัญหา พวกเดียวกันต้องช่วยกันครับ ลองดูครับประมาณนั้น เดี๋ยวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยครับ พาไปดูวันนี้มีอะไร มาว่า จัดแล้วครับเสียแดงจัดแล้วครับ ตัวที่สองครับตัวที่สอง ครับนุ่มๆครับโอ้บรรยากาศดี ใครว่างตามมาได้ครับแต่ต้องเป็นวันพรุ่งนี้วันนี้ไม่ทันแล้ว เฮ้ยทำไมเครื่องดับ
ยืนใหญ่ต้องตกใจ
ให้กำลังใจไง ตรงนี้มีไซฮะ
เดี๋ยวอีกสายกินนะทิ้งโทรศัพท์เลยนะ
เลี้ยวๆ
เอาตัวแล้วข้างล่าง ไปแล้วไปแล้วมีไฟ
ใหญ่กว่าตัวนั้น ตัวนั้นวิ่งตัวนั้นไม่วิ่ง ตัวนั้นไม่วิ่งขนาดนี้ โอ้ไปเลย
โอ้หลุดไปแล้ว เห็นตัวปลาแล้วแต่ผมหลุดไปแล้ว
เบ็ดเดียว
โอ้
ไปเลย
โอ้ my god มันไล่กินลูกปลาน่ะ ฝูงปลาอะไรไม่รู้ตกหมอนอะไรกินลูกปลาน่ะฝูงปลาทู
โอ้ยจะรวบสายเครียดเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วลอยเข้ามาแล้วโต้มอนครับโต้มอนครับ ฉายาเหินหาวแห่งท้องทะเล ช่วงลอยซี่เขาอัดเพลินๆไปก่อนครับโต้มอนครับ ตะกัวตะกัวตะกัวไปคาน ดึงตะกัวให้หน่อยครับดึงตะกัวให้หน่อยครับ โอ้ไม่ทันแล้ว
มาไหมอ่ะ
ต้องเองมัน
มุดดีมุดดี
โอ้โห
เอาคันเอาคันเอามุดมาเลย เอาคันไหม
เรื่องนึงละ อ้าวสายโน้นนี่
โอ้เราลอดสายนู้นลอดสายนู้นลอดตรงเครื่องนู้นเอาขึ้นบนเอาขึ้นบนลอดขึ้นบน สอดล่างสอดล่าง มาแล้วครับมาแล้วเขียวเขียวโอ้โหมีไซส์เลยนะ โอ้โหใช้ได้ครับ ผู้เฒ่าแห่งท้องทะเล
มาเกี่ยวพายก็จริงมันจะโม่
โอ้โห กำลังวิดีโออยู่ครับจำโอ้โหตัวอย่างสวย โอ้โหยังมีเถียงมีเถียงมีเถียง
เอามา
มีเถียง มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมีเถียง นี่โอ้โหยังดำลึกยังดำลึกยังดำได้อีก
ไปไหม
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเหินเดี๋ยวเหิน โอ้โหน้ำใสกิ๊บก็เห็นตัววับวับมาหัวเรือแล้วครับมาหัวเรือแล้วครับอัดมาหัวเรือแล้ว หัวเรือแล้วครับหัวเรือแล้วครับไปแล้วไปแล้วพุ่งพัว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  พัว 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 แหมปากเกมครับปากเกม เบรกเอาตายแล้วครับเนี่ยเอาตายแล้วครับวันนี้เอาตายแล้ว
ใช่ไม่ตายละ
เดี๋ยวไม่ตายแล้วครับโอ้โห
กัดออกตรงนี้
นี่ โอ้โห โอ้โหมันจริงๆนะปากเกมเนี่ยฮะนี่โอ้โหช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ไม่ไหวไว้รอรุ่นไม่ไหว เดี๋ยวสายพันธุ์ยังเกลี้ยง
โอ้โห เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน หงายท้องแล้วยอมแล้วครับยอมแล้วหงายท้องแล้วยอมแล้วหงายท้องแล้ว หงายท้องแล้ว
ไหนบ้าอะไรไปไหนก็ไม่รู้
มันหงายแล้วก็กดหงายแล้วก็กด ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห มีไซส์มี4 โล5 โลแล้วเนี่ย
มายัง
นี่หัวเรือนี่เนี่ยมันยิ้มใส่กล้องอยู่เนี่ยเนี่ยขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
ไหนอ่ะไม่เห็น
เดี๋ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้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 ว
โอ้โอ้ยไหนอ่ะ
หนังมันลื่น
อ้าวโห ไส้รั่วไส้รั่ว โอ้โห
ตายไว้โป่ง
ปิดดูได้ดีนะ ได้แล้วไม่มีใครหลังได้เลย เอาตอนเลขเขา สิบไม้อะ36พอไป10 ไม้นะเอาสักเท่าไหร่สี่เท่าไหร่40 46เหรอ เอาตั้งแต่37ออกเนี่ย36 36ไอ้36 37ไม่ปิด 36 37แต่ว่าปิด10 ไม้ถึง45 46เลยนะ ได้ อ๋อได้บอส อย่านะปิดกลางรถ
กูนึกว่าจะวุ่นทำไรถ่ายคลิปอีก อ๋อปลดตะกัวดิปลดตะกัวดิ
เอา37ออกเอา36ออก 37ออกได้ดูนี่นายไม่ปิดแล้วนายดูเอาหูนายไม่ปิดแต่วิวลาก ลอกมีทั้งในทั้งนอกเอาปล่อย36ออกไปวะเอาปล่อย37ออกนะปล่อย37ออกเพราะไปแจ้ง37ไปบ้านเรา46เขา46นะ
หน้าหน่อยหน้าหน่อย
เอาโอเคไปบาย
รถโทรศัพท์ตกน้ำ
ย่องหนึ่งเนี่ยไปบอก ยุดังเนี่ยไปบอก
ขณะนี้ก็ไต่พงกำลัง เล่นซีอยู่นะครับ ดูวิธีการเล่นปลาหลุดเฮ้ย <laughs> เอากับ ไตเก๋ เดินกันไปก็เดินกันมาอยู่ ปลาหลอกหรือหลอกปลาไม่รู้เนี่ย
เดินได้มีแค่พันสาย
ไม่พันครับ
ไปแล้ว ไหนเอออยู่ไหนมันอยู่ไหนเรือไปสายอยู่ไหนไปสายอ่ะ
ยัง
เรือไปสายอยู่ที่ไหน เรือถอยท้ายเข้าเบ็ดนั่นเนี่ยเดินหน้าหน่อยเฮีย
หน้านิดนึง
เดินหน้าหน่อย
ครับครับ ตามใจ นั่นหน่อยไตต้องทำตามเขาหน่อย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เห็นตัวยังครับ
โอ้โหไฟไม่ธรรมดาเว้ย ได้เว้ยตัวเป็นเรื่อง โยกไปซ้ายตีขวาตีมาโยกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ปลาหลอกคนหรือคนหลอกปลาครับเนี่ย
โอ้โห มีไซส์ไหมมีไซส์
ไหนปลาครับ
มีไซส์นู่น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 
ไหนอ่ะโอ้น้ำลึก
นู่นไปหัวเรือเลยครับ หัวเรือแล้วหัวเรือแล้ว
ตามใจปลาหรือปลาตามใจครับ
แต่ปลาครับ
<laughs> โอ้ยังมีออกอีกโอ้โหคันคูเลย
โอ้โห
โอ้ย
ไซส์
มุดใบจักไหม เอามาเวียนไปเวียนมาผมถ่ายวิดีโอก็งงกัน
โอ้อยู่หลังเห็นแล้ววับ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 
ไตเองก็ชักเหนื่อย
โอ้
เดินตาม โอ้ ปลาโตก็ต้องตามใจปลาหน่อยครับ เกี่ยวสิครับอ๋อได้มายางขึ้นมายางอ๋อมาแล้ว โอ้ นึกว่าโต ใส่ถังไปหนึ่งตัว อ้าวไตจะทำงานต่อแล้วนะครับเอา
พิมพ์มา
วิดีโอใคร
จัดเลยครับ สายพงจัดอีกแล้ว เพิ่งปล่อยไปโยกโยก ตะโกดตกจะไม่ทันถึงพื้น รับประทานซะแล้ว ไม่หลับไม่นอนทำอุปกรณ์ทั้งคืนนะครับเนี่ยไต่พงเนี่ย โอ้โห น่ามีวิ่งมีวิ่ง ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียง ใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวรู้ นั่นนั่นนั่นมีเสียง โอ้โหปั่นปั่นยิกปั่นยิกปั่นยิก เรือถอยหลังอะเดินหน้าหน่อยล่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลอยแล้วลอยแล้ว ดูว่าง
เอาให้กูถ่ายก็
ๆดูว่างๆไง ดูว่างๆ
เอาทำงานกันไป
เด็กๆก็ทำงานกันค่อยๆถ่ายวิดีโอไป รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ปลาหลุดปลาอดไม่เอา
มันจะตื้อๆหน่อยนะ
ไม่เดือนไม่ดาววางเดี๋ยวคืนนี้อ๋อวันจ้าคืน
ดับแรกเลยต้องกลัวก่อน
ไม่เดือนสักคืนเมียจ้านี่
เลยไงนี่ดึงเลยใช่ไหม
ดึงเลยดึง สายดีเรามันไปคล้องสายแบบว่าพวกสองลูกนะ โอเคเออ
ลงที่น้ำเลยนะ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะเพราะมันตื้อๆตัวนี้มันวิ่งเหลือเกินอ่ะมันเป็น
ทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนสักอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเสียนิ่มกินเมาเลยเยี่ยมป่ะ
กินไม่กินเนี่ยแต่เรากินแน่
เฮ้ยเสียน้ำกินนี่คันหัวเนี่ย
เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เดินหน้าหน่อยสายภาพสายเนี่ย
สายครับก็เดินหน้าหน่อยครับ
ไม่ได้รับไม่ได้นอนทำอุปกรณ์ก็ทั้งคืนน่ะ
โอ้เดี๋ยวตัวอยู่ข้างล่างโอ้โหตัวนี้มีไซตัวนี้มีไซ
เอ้ยตัวนี้กิน
ไส้
เฮ้ย
ไส้อีก
มีไซดู
เก๋ตัวนี้มันกินเนี่ยน่ะ
ไส้อีก
มึงถือนี่
ตรงนั้นแล้วติดดินติดดิน
ไม่ติด เถียงนี่
เนี่ยลึกๆเนี่ย กินแล้วติดตรงๆเลยนะมีไซตัวนี้มีไซ
เดี๋ยว
น่าใจเย็นนะผมเย็นพอ
ตอบ
เดี๋ยวถ้า ใครที่ว่าอยู่ตรงข้างอะไรนะเดี๋ยว
ว้าว
ที่ได้รับข่าวไม่ทัน
เปิดหน้าลอกเลยครับเปิดหน้าลอกเลย
3ตรงไหนครับ
โอ้โห
อ๋อบอกเอสนะ เป็น3 2อะไรนั่นแหละเดี๋ยวถ้าอยู่ช่องนี้ให้เขาไปแจ้งอีกทีนะ
ไหนดูตัวดิยังลืมถ่ายโอ้ใช้ได้
ว้าจับไว้จับไว้ ว้า
ไหนกูยังไม่ถ่ายเลย
กิวกินกิว สุดยอด
เอ้ยวิดีโอปิดเว้ยคาน
แหม